สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ กระแสโซเชียลก็ยังเดือดนะครับ ยังข้องใจคำตอบ ที่แดนเซอร์นะครับปฏิเสธ จากการที่ถูกครหาว่าช่องแดนเซอร์บูลลี่นิ้วมือของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สืบเนื่องมาจากที่วันที่บอสโจประชุมสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะแล้วก็ได้เรียกน้องต้นหลิวเนี่ยแหละแดนเซอร์สาวคนนี้มาสอบถามว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงลูกพ่ออยากรู้ แดนเซอร์คนนี้ก็ออกมาพูดมาบอกนะครับ บอกว่าโดยพาดพิงไปถึงช่องของครูหมอนอิง ก็ติดอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับบอกว่า ครูหมอนอิงได้อ่านคอมเมนต์ที่มีชาวเน็ต เอฟ ซี ต่างๆนี่ ปั่นคอมเมนต์เข้าไปปั่นนะครับ มันมีคอมเมนต์เข้าไปเนาะจาก เอฟ ซี คอมเมนต์บอก ในช่องของครูหมอนอิงบอกว่า ช่องแดนเซอร์บูลลี่นิ้วมือน้องอุ๋งอิงนะครับก็เลยทำให้ครูหมอนอิงถึงกับขึ้นเลยนะครับก็เลยมีการตอบโต้เนาะ แต่ว่าสิ่งที่การที่ครูหมอนอิงพูดตอบโต้นี่นะครับทำให้บรรดา เอฟ ซี ต่างๆของน้องอุ๋งอิงเนี่ยเกิดความไม่พอใจ คนต้นเรื่องเนาะช่องแดนเซอร์นี่แหละครับ มันเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาเกิดช่อง ครูหมอนอิงอ่านคอมเมนต์นะครับ ที่จริงแล้วมันก็มีก่อนหน้านี้แล้วนะครับบรรดา เอฟ ซี ต่างๆก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะของกลุ่ม เอฟ ซี ศิลปินน้อยนี่แหละนะตาม TikTok ต่างๆนี่จะ คอมเมนต์จะทำคลิปเกี่ยวกับ แซะนะคอมเมนต์ต่างๆนี่แหละออกมาแซะน้องอุ๋งอิงตลอดเลยนะในแอปดำเยอะแยะไปหมดจากกลุ่มก้อนของกลุ่มคนพวกนี้แหละนะ ที่เป็นข่าวตอนนี้นะครับ ถึงแม้ว่าน้องแดนเซอร์นี้ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้ทำไม่ได้พูดนะครับแต่ว่าผิดสังเกตนะชาวเน็ตก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะไม่ได้ผิดไม่ได้พูดแล้วทำไมต้องไปลบ คลิปที่ไลฟ์สด นะหมดเลยไม่เหลือเลยนะครับทำให้สังคมชาวเน็ตต่างๆ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงนี่ยังคาใจนะครับชาวเน็ตบอกว่าน้องแดนเซอร์คนนี้โกหกนะครับแล้วก็ยังมีการโบ้ยไปให้ครูหมอนอิง ซึ่งครูหมอนอิงอ่านในคอมเมนต์ไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยทั้งสิ้นแค่บอกว่าช่องแดนเซอร์นะ มีการบูลลี่ นิ้วมือน้องอุ๋งอิงนะครับแต่ว่าแดนเซอร์สาวคนนี้กลับร้อนตัวเนาะไปขึ้นไลฟ์สดของตนเองนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ลบ ไลฟ์ลบคลิปนั้นออกไปทั้งหมดไม่เหลือเลยนะครับในช่องต้นหลิวลำเพลินโชว์เนาะไม่เหลือเหลือแต่คลิป วิดีโออย่างเดียวนะครับคลิปไลฟ์สดไม่เหลือเลย นี่แหละสิ่งที่คาใจของชาวเน็ตต่างๆ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิงซึ่งเฝ้าติดตามพฤติกรรมต่างๆของคนกลุ่มนี้ที่ชอบแซะชอบ ไปคอมเมนต์ตามช่องต่างๆนะคอมเมนต์แล้วก็บูลลี่น้องอุ๋งอิงมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาก่อนแล้วไม่ใช่ว่า เพิ่งจะมามีตอนที่ช่องของครูหมอนอิงนะครับบรรดาชาวเน็ตต่างๆเขาก็รู้ดีว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนเพราะว่ามันมีการโต้ตอบกันนะเนาะ แต่ยังโชคดีนะครับที่น้องแดนเซอร์คนนี้ยังได้รับความเมตตาจากบอสโจนะครับไม่ถึงกับไล่ออกเนาะยังให้ทำงานเหมือนเดิมแต่ว่ามีการยึดช่องนะครับยึดช่อง ไม่ให้ ทำการไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปนะเป็นการชั่วคราวแต่ว่ายังไม่มีกำหนดที่จะ คืนให้เมื่อไหร่เนาะ นี่แหละครับสังคมในโซเชียลในโซเชียลนี่บอกว่าน้อง แดนเซอร์คนนี้โกหกนะครับไปโบ้ยไปโทษครูหมอนอิงซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆนี้มันมีมันเป็นกระแสก่อนหน้านั้นแล้วนะครับชาวเน็ตชาว เอฟ ซี ต่างๆที่แซะกันไปแซะกันมานะครับใน แอปดำนะครับเยอะแยะเลยนะที่มีการบูลลี่น้องอุ๋งอิงนะครับแล้วก็อวยกันเองเนาะบอกว่า ศิลปินน้อยท่านนี้เป็นบอสน้อยของวงสองนะครับคือมโนกันเองเนาะบอสน้อยบอสน้อยกันเรียกกันนะครับ ทั้งทั้งที่พ่อโจนี่บอสโจนี่ไม่เคยพูดเลยสักคำว่า ศิลปินน้อยท่านนี้เป็นลูกสาวไม่เคยพูดเลยแม้แต่สักคำนะครับ เพียงแต่บอกว่าลูกทีมนะครับลูกสาว บอสโจก็คือน้องอุ๋งอิงเพียงคนเดียวนะครับลำเพลินลำแพนเนาะ นี่แหละครับเราไปอ่าน คอมเมนต์ของ เอฟ ซี ต่างๆที่คอมเมนต์เข้าไปเนาะ คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่ามาบวยว่า เอฟ ซี อุ๋งอิงปั่นนั้นนี้ ทั้งที่มันสองคนกับนางฮักแพงล้อเลียนแซะด้อยค่าอุ๋งอิงมานานแล้ว ตัวปัญหามันเกิดจากสองคนนั้นคือนางต้นหลิวกับนางฮักแพงและ เอฟ ซี มันนั่นแหละ เลยไปแซะอุ๋งอิงตามช่องใหญ่ช่องอื่นๆที่ทำเรื่องอุ๋งอิง ไม่ได้เริ่ม เขาจะเอามาพูดทำไมคนผิดไม่ยอมรับผิดง่ายๆถ้าไม่จำนนต่อหลักฐานสตอมากๆนางต้นหลิวกับนางฮักแพงนางทอมก็ไร้สดขอทาน พวกนั้นมันรวมหัวกันนะครับอันนี้เป็นคอมเมนต์แรกก็แรงเลยนะครับ คอมเมนต์ที่สองนะครับบอกว่าบอสโจบอกว่าผัวแม่ติ๋มคิดว่าพ่อโจไม่ไล่แม่ติ๋มออกถ้าทอมไม่เข้ามายุ่งเพราะแม่ติ๋มแกก็เคยมีความดีอยู่เพียงแต่แกได้แฟนนิสัยไม่ดีอีกอย่างแกแก่แล้วไปวงอื่นคงไม่มีใครรับนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าวงหนึ่งสามัคคีกันดีทุกคนชอบอุ๋งอิงยืนหนึ่งและออมเอ็มสุสายใยวัดเปากลุ่มนี้ชอบดูคลิปไปไหนไปกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าลบออกหนีความผิดเมื่อวานมันร้อนตัวมากคนผิดมาเฉลยตัวเองอย่าให้เขาเอาหลักฐานมาประจานนะ อย่าเล่นกับระบบโซเชียลเขาเซฟไว้หมดแล้ว ลบได้กู้ได้นะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่ามันเกิดมานานแล้วช่องต้นหลิวที่บูลลี่น้องอุ๋งอิงไม่งั้นเขาไม่ลบคลิปลบไลฟ์สดออกหมดหรอก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าให้กำลังใจอีล่าก็คืออุ๋งอิงรัตนาพรนะครับแล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาปิดช่องเท่ากับเขาไล่ออกดีๆนั่นแหละกล้าอยู่ เข้าจีเอิ้นว่าอย่างเอานะ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าอย่าลองดีกับพี่หมอนอิงนะน้องเดี๋ยวจะจบไม่สวยนะจ๊ะพี่หมอนอิงรักน้องอุ๋งอิงมากนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพฤติกรรมหลายๆอย่างมันมีมาพักใหญ่แล้วต้นหลิวอาจแค่อยากปกป้องคนกลุ่มเดียวกันจนหลงกับกระแสหรือสินน้ำใจที่ได้รับต่างๆจนไหลตามแรงยุยงส่งเสริมให้ออกมาแสดงกิริยาต่างๆคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าพฤติกรรมหลายๆอย่างมันมีมาพักใหญ่แล้วต้นหลิวอาจจะแค่ปกป้องคนกลุ่มเดียวกันจนหลงกับกระแส หรือสินน้ำใจที่ได้รับต่างๆจนไหลตามแรงยุยงส่งเสริมให้ออกมาแสดงกิริยาต่างๆวงเล็บคำถามทุกสังคม งานมันจะต้องมีกลุ่มคุณกลุ่มผมอยู่แล้ว แล้วมันจะมีหนึ่งคนที่พลาดออกตัวแรงๆพอพลาดมาพวกพ้องที่อยู่เบื้องหลังไม่มีใครกล้าออกตัวช่วยสักคน แดนเซอร์คนหนึ่งมันจะกล้าหาญชาญชัยขนาดไหนถ้าไม่ตกหลุมเป็นเครื่องมือของคนอื่นนะครับอันนี้มีเหตุผลครับอาจจะถูกบรรดา เอฟ ซี ต่างๆนี่ หลอกนะครับยุยงส่งเสริมในทางที่ไม่ดีอันนี้เป็นไปได้นะครับคอมเมนต์นี้ และคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเรื่องที่ เอฟ ซี บอกว่ามีแดนเซอร์บูลลี่มือน้อง มันเกิดก่อนที่ เอฟ ซี จะมาบอกในคอมเมนต์ช่องเกาะติด มี เอฟ ซี ไปเม้นหลายช่องก่อนที่จะไปเม้นในช่องเกาะติดอีกผมเห็นมาหลายวันแล้วนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเพราะว่า เอฟ ซี ยัง พวกเราเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี ยังพวกเรานะ เนาะฮักลูกมาตั้งแต่ทีแรกฮักลูกคือเก่า แต่เขาเป็นไผต้องมาบูลลี่ลูกสาวของเฮานะครับ แมนแมนหน่อยลบคลิปโทษไปทั่ว บ่เชื่อดอกนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่ามันมีคลิปที่ว่าฮักแพงถ่ายรูปกับบอสโจกับเฮียหน่อยนะ นางอยากไปขอถ่ายกับเพื่อนเด้อ นางรอถ่ายรูปเขาเอิ้นนางไปแล้วนางบอกว่ารอก่อนขอถ่ายรูปกับพ่อโจก่อน ประเด็นคือพวก เอฟ ซี มโนบอกว่า เห็นบอบอสขอถ่ายรูปนำบอสมาเป็นกำลังใจให้ฮักแพง ที่ไหนได้อีฮักแพงไปขอถ่ายรูปนำคลิปนี้ ดูได้จากช่องของตังศิรวิทย์นะครับคนนี้เป็นคนถ่ายคลิปฮักแพงนะครับ คอมเมนต์ เอฟ ซี คอมเมนต์มาอย่างนี้เนาะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าข่าวมันหนาหูมาก่อนช่องเกาะติดพูดหลายวันแล้วนะครับ YouTube เขาพูดมาหลายวันแล้ว มาแถว่าช่องครูหมอนอิงเอามาพูดก่อนแค่นี้ก็พอรู้แล้วล่ะ ว่าหาที่ลงทีแรกผมก็ยังมองกลางๆนะเพราะไม่เห็นหลักฐานเหมือนกันแต่คำพูดของนาง นั้นแถไปช่องครูหมอนซึ่งตอนนั้นผมก็ดูช่องครูหมอนอิงอยู่แบบนี้มันโป๊ะเลยครับ ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของบรรดา เอฟ ซี ต่างๆที่รู้เนาะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว ก่อนที่จะมีปัญหา แล้วก็ไปโบยให้ช่องครูหมอนอิงนะครับทั้งๆที่เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ